แล้ว ได้ไข่ไปหน่อยใช่ไหมแซงแล้ว
ได้ไข่ไปหน่อยเลยอ่ะ
เท่าคนเท่ากัน <laughs> คนเท่ากัน สวยเว้ย
ครับตรงนี้จะเป็นรูปหัวเต่านะ
น่ามองฮะมองเหมือนรูปหัวเต่าเลยครับ
มีลูกตาด้วย
นี่ก็จะมีร่องน้ำไหลมาเนี่ย ไหลมารวมกันเป็นร่องเล็กแต่ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่
พฤติการก็ร่องสูงกว่าไม้คันนี้
ยอดไม้นั่นท่วมไหมวะ
เอาไม่ท่วมนะเอาข้างล่างท่วมครับ
มันบอกว่าท่วมยันยอดไม้อ่ะ
ไอยอดนี้ไม่ท่วมท่วมแต่เสาไฟฟ้าบ้านเรา
ยอดเล็กนู่นไม่ใช่
ใครทำไปหลังคานอนอยู่นะ
คนที่มาเที่ยวป่า
เนี่ยรอยมีคนมาอยู่
เกงแขวนอยู่นั่นเลยคนอยู่นั่นน่ะ เกง
เสียงทิ้งแล้ว แต่ผาก็ผา
โอ้โห ดูออกมาจัดมือแหละออกไปจัดมือเลยเนี่ย เดือนเนี่ยครับเดือนก็จะมีอยู่วันสองวัน
นั่นน่ะเป็นผาเลือด
น้ำจะไหลออกมาเป็นสีแดงครับ ในหนึ่งปีนะครับจะมีประมาณวันสองวัน
ปีนึงอะเราจะรู้ได้ไงมันจะออกมาเมื่อไหร่
ช่วงฝนตก
ต้องถามคนเฒ่าคนแก่ครับที่เขารู้
ผาเลือด
เขาจะมาเก็บกันครับ
เก็บอะไรเก็บ
น้ำยาใช่ครับ เขาเรียกว่าประจำเดือนผาครับเลือดผา
ร้ายจริงๆคนสมัยก่อนนี่ร้ายจริง
เอาไปทำยาได้
ๆเขามาเก็บก็ต้องเก็บตอนกลางคืนนะครับ
ต้องทำพิธีเก็บหรือเปล่าวะ
ต้องทำเด็ก ของศักดิ์สิทธิ์
ของศักดิ์สิทธิ์
ปีมีครั้งเดียว มันมาจากไหน
ไหลจากข้างบนนั่นแหละ มันต้องเกี่ยวกับฝนตกให้มันชุบซับเข้ามา
ระวังนะเรา
เฮ้ยขึ้นต่อจะแซงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หักเอาซื่อๆเลยอ่ะ
เออห่าง
มาถามแล้วกำลังคนเลย
ออฟ ออฟโรด จะแซงได้ก็จังหวะโค้งนี่แหละ จะแซงได้ก็จังหวะโค้งเอาคนจะเสียบช่องเลยเฮ้ย
มาเอาละเว้ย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 เว้ยเอาช่องไหนเว้ยเอาแบ่งกันเว้ยแบ่งเว้ยแบ่งกันเว้ย
ต่างคนจะเสียบ
เฉลี่ยแล้วครับเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยแล้ว
เฉลี่ยนะไปด้วยกันไปด้วยกัน
เฉลี่ยแล้วเฉลี่ยแล้ว
ต่างคนจะเสียบ
ไปด้วยกัน
อ้าว
ไปด้วยกันได
ไปด้วยกันได้้
เดี๋ยวออกนอกลู่ ฟาวมีนะแพ้ฟาวนะ
อืม ใช่ใช่
เราอยู่ร่องน้ำตื้นแล้ว
อืม
ป่าเต็มเลยผม
ถ่ายข้างหลังสวย
แรก
ข้างหลังเรือมันไหลลำ
เออ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ขอค่อยก่อนขอค่อยก่อน เอาละเว้ยหิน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 เว้ย
มีไหมเวลาหน้าน้ำจะหลุดเข้าไปข้างในเลยฟึด
นี่ครับ
หมี
หลุดโค้ง
อืมใช่
ครับยังไม่อยู่เอาไม่อยู่
มันแก่มาไม่ได้ โอ้น้ำเต็มที่ของมันน่ะ
อืม
น้ำเยอะนี่อันตราย
อันนี้เราจะเรียกว่าล่องอะไรวะล่องแม่น้ำแม่กลองหรือว่าไง
ครับร่องต้นน้ำแม่กลองครับ
อ๋อต้นน้ำแม่กลอง
ไปเรื่อยไป เจอเขื่อนเจ้าเนน ติดอยู่ที่เขื่อนน่ะ
ปลาเนี่ยครับ
อืม
ลงข่ายบ้างหว่านแหบ้าง
เขาเจออย่างนี้วานติดเลยนะ
น้ำมันเซาะซะจนเนี่ยดูเถอะ
600 บาท
มึงแซงให้ได้10 คัน10 ลำแล้วกันเราได้100
น่าจะเปลี่ยนข้อตกลงใหม่นะ
ก็อีก2โค้งก็จะถึงแล้วครับ
อ๋ออีกสองโค้งจะหมดเลยนะ
ใช่ครับ2-3โค้ง
อืม
โค้งซ้ายโค้งขวานะโค้งไปโค้งมาครับ
อ๋อ สามโค้งถึง
แต่ของผมไม่ขึ้นน้ำตกนะ
ที่เสื้อแดงครับจะเป็นไกด์ขึ้นไปครับ
อ๋อพวกเองไม่ไป
ครับผม
อืม
ผมจะกลับรีสอร์ท
อืม
เราไม่ไปด้วยกันนะคือเบื่อไปเบื่อแล้ว
ก็
ต้องเอาเรือขึ้นใส่
เปล่าครับ ชุดเดียว
อ๋อ
รถกลับ
ชุดเดียวจะมีไกด์แค่คนนึงอะครับแล้วก็ที่
หมายว่า
อืม
เหลือก็กลับไปล้างเรือ
หมายความว่าเรือไอ้รถมารับเรือตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ติดนี่
เนี่ยดูดิ
เนี่ยครับถ้าสมมุติว่ามาถึงตรงนี้ครับแล้วก็หินหล่นใส่เรานี่จะทำไงครับ
ไอ้ผาผาขาวเว้ยผาขาว อ่ะ
ก็เอาหัวมง
หินหล่นหินหล่น
เห็นหล่นใส่ก็หนีดิ
หินหล่น
เป็นผมก็จะนั่งอยู่ในเรือเงี้ยครับ
เออ
ก็ผมแค่สมมุติเฉยๆฮะ
อ๋อเออจริงของแกเนาะ
อ๋อ อ่า ไอ้ตรงนั้นเป็นไอ้นั่นเลยให้มันน้ำมันหยดขึ้น
งอกหินย้อย
อันนี้จะเป็นหินงอกหินย้อยอะฮะ
อืม
แนวข้างหน้านี่ก็ใช่นะครับแนวผาเลือด
ผ่าเลยให้มันผ่าเดียวเปล่าวะเขาละผ่าวะ
ก็มันก็จะยาวอ้อมไปหากันเนี่ย
อืมอืม ธรรมชาติเนี่ยอะไรเก่งกับเพื่อนน้ำเนี่ยเก่งกับเพื่อน นะ
ได้ทุกที่เลยนะ
หาทางลงจนได้อะไม่รู้มันไปไหนไหนกูหาทางลงจนได้
อายังไงก็ไม่อยู่นะ ขนาดตอนน้ำท่วมปี54มาป้องกันอย่างอะไรยังหาทาง
เออ แม่งไปได้เออ
มากันได้ ออมน้อยนี่มุดท่อมาเลย
เออ
มีช่องไม่ได้
เออ เขาก็ตามคลองเขากันกันก็มาตามท่อ เก่งมาก อ่ะ
ผมครับ
อ่ะ
เอาเว้ย
ติ๊บในท้ายด้วย
ติ๊บติ๊บหน่อยติ๊บติ๊บหน่อย
ขอบคุณครับ
เออ
เดี๋ยวถึงก่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแยกก็ลืม
ถึงก่อน
เดี๋ยวแยกลืม
แยกเลย
จะใส่
เดี๋ยวลืมเว้ยไม่ใช่อะไรหรอกเราลืม
กลางคืนมีคนมาล่องไหม
กลางคืนไม่มีครับ
ไม่มีต้องกลางวันอย่างเดียวไม่เคยมีคนมาเที่ยวแล้วขอล่องกลางคืน
โอ้ยพ้น
ไม่มีครับ
ข้าง
อืมอืม
ได้อยู่
อันแน่งลากมาเฮ้ย
อืม ไป ไปไหน
เดี๋ยวเราหมดหน้าล่องเรือเหรอ
มาเข้าโพรงแล้วมึง
สักทีไหมแผน
อืม อืม
โค้งมา
อืม
โค้งสุดท้ายเราจะถึงแล้วอีกหน่อยเดียว
อีกนิดนะ
มันถ้ำเลย
โค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ย
อืม
แล้วก็โค้งสามครับโค้งไปโค้งมา
เอาไปโค้งมา <laughs> สามโค้ง
มันก็เหมือนกับที่เราขึ้นมานะแต่นั่นเป็นถนน
อืม
สองสามโค้ง
อ่าดูที่หัวนี่มันอยู่ได้ไงวะเนี่ยอันเดียวเนี่ย
สองสามโค้งถึงมันหล่นมามั้ง
หล่นลงมา
น้ำมันเซาะไปเหลือกันนั้นน่ะ
ขาดจากตรงนู้น
มันหล่นมาหักลงมา
กิ้งมา
มันหักลงมา
นี่มันกิ้งจากข้างบนนะ
เนี่ยมันหักลงมาใช่
แถวนี้จะมีลิงอยู่ฝูงนึงนะครับ
เออ
ครับ
อ๋อ
ปกติถ้ามาตอนเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าๆจริงๆครับจะเจอ
มัน อ๋อมันจะลงมา
ครับ มันจะมีสะพานมันอยู่ข้างหน้าครับตรงทางโค้งข้างหน้าครับ
สะพาน
ข้ามมาฝั่งนี้เหรอ
ครับ มันก็ข้ามได้สองฝั่งครับเพราะว่าต้นไม้มันเข้าหากันเลย
ข้ามจะ
โอ้โห
ชนกันเนี่ยครับเขาจะเรียกว่าสะพานลิง
สะพานลิง
บันไดลิง
ต้นไม้มันโอนหากันไง
ครับ
นี่ธรรมดาถ้ามันงูชุมๆนะ
แต่พวกนี้มันจะรู้ครับว่าต้นไม้
มันจะนอนอยู่
ต้นไหนลูกไม้ต้นไหนสุกช่วงไหนช่วงไหนฮะ
โอ้มันรู้หมดมัน
จะข้ามไปข้ามมาสองฝั่งเนี่ยฮะ
ไอ้พวก ไอ้พวกเดินนี่มันเก่งไอ้พวกลิงเนี่ย
มันฉลาด
ใช่
มันรู้เลยแหละ
มันจะเป็นคนอยู่แล้วนี่
เออ
ไม่คน
อีกนิดเดียวมันก็จะเป็นคนแหละ
ที่ไหนกูเคยหากินอยู่วันไหนเดือนไหนแม่ ตรงนี้ไม่มีกูก็ไปตรงนั้น
ใช่ครับ
มันเก่ง
ปูแถวข้างๆนี่มันมา มือเขี่ยเขี่ย จกกินนะครับ
อืม อืม
แหย่มือแหย่จับกินเนี่ย
เจอนกตัวเลยเว้ยนกอะไรปะ
นกกระเต็น
เออนกกระเต็นกินปลาเหรอ
ครับปากส้ม
อืม
มันมีเล็กกับใหญ่นะ
นอนหลับเปล่าวะไอ้ห่า
สีท้ายครับเบลอเลย แต่สีเหมือนกันแล้ว
ไอ้บ้านเราไอ้นกกินปลาเรียกนกอะไรนะ ไอ้ตัวสวยๆอ่ะ ปากแหลมๆอ่ะ
เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นที่ข้ามของมัน
อ๋อนี่
อ๋อนี่ไงมันโดดกันถ้าจะเป็นมันแล้ว
ใช่ ก็มารอบนั้นเต็มเลยครับ
เนี่ยมันโดดได้หมดนะ
20 กว่าตัวครับแถวเนี้ย
เนี่ยขนาดเนี้ยมันโดดข้ามได้หมด
แถวนี้ฝั่งนู้นก็มีครับ
อืม
ตรงนี้มันใกล้หน่วยอนุรักษ์นะครับเพราะว่าหน่วยอนุรักษ์อยู่ฝั่งนี้นะ
อืม
วันนั้นเรามาเจอเนาะแผ่นเนาะที่มันลงกินรูปเนี่ยเนาะ ลงกินน้ำอ่ะ ลงกินน้ำอ่ะครับข้างล่าง
อ๋อเรามากินน้ำไป
ใช่
เดี๋ยวมันหนีไหม
ก็ช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยครับ
มันเห็นคนหนีไหม
ก็ช่วงวันนั้นนี้ผมมา วันพุธหรือว่า วันอังคารหรือวันพุธเนี่ยครับช่วงนั้นไม่ค่อยมีคนนะผมมาแค่สองลำ
อืม
ถ้าคนเยอะๆแบบนี้สีส้มๆเหลืองๆไม่อยู่แล้วครับ
อยู่ฮะเห็นสีไง
ใช่
กลัว
ถึงแล้ว
ว่าเอ้ยต้นอะไรต้นตายมันต้นอะไรปะ
ไหนครับเนี่ยฮะ
มันตายเปล่า
ไม่ตายครับอันนี้เป็นต้นผึ้งครับ
ผัดใบ อ๋อผัดใบ
ใช่
โอ้โ
ขึ้นตรงนี้
เก่งนะ
หไอ้ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ ถึงที่หมายที่เราจะขึ้นกัน แต่ลองไปล่องไปได้อีกวันนึงก็ยังไม่จบฮะ
ใช่ครับ ลองไปได้เรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงน้ำตกทีลอเล
อืม อืมอะไร
ถ้าถึงทีลอเลแล้วก็ต้องเดิน ผ่านถ้ำน้ำมุดก็ประมาณ2 วันนะฮะ
โอ้โห
3 วัน
แล้วถึงจะไปล่องต่อได้
จะถึงปากทางที่น้ำออกครับ
บ๊ายบาย
เอาเลย
ปื๊ด มึงต้องหัวเกยอย่างเงี้ยเว้ย หาได้ขึ้นง่ายๆหน่อย
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นนะ ขึ้นแพมาไอ้เรือมาสุดแค่นี้
ไอ้หนุ่มรองเท้าหายไปจากข้างแล้ว
นี่ไงรองเท้าใคร
หรือเปล่าครับ
อะไร
ดำดำเออ
เอารองเท้าใครเหรอ
คนพาย
เท้าฉัน
เนี่ยอยู่นี่ข้างนึงนี่รองเท้าใครอ่ะ
อ่ะถุง
อ๋อ
เอ้ย
ไป
จะมีคนเก็บรอเก็บชูชีพด้านบนนะครับ
เด็กกันเด็กกัน
หรือว่าถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นน้ำที่น้ำตกก็สามารถเอาขึ้นไปได้ครับ
ไม่เอาจ้ะไม่ลง
นั่นแก บอกว่าเอาสาวน้อยฝั่งนี้
ฮะ ได้ป่ะ
น้อยแน่สาวน้อยแน่ดื้ออ่ะ อ๋อนี่ละมันต้องเอาไปละ
ถึงก็จะพับเรือกันนะ
อ๋อน้อยเดียว แค่น้อยเดียวปะ